ม็อบเองก็สิ้นหวังครับ ใครออกมาแล้วครับ ประเด็นนี้ไม่มีจะไปประเด็นไหนอีกครับ บอกต้องถอนอย่างเดียว ต้องถอนอย่างเดียวครับ มีคนเอาด้วยไหมครับ ไม่มีคนเอาด้วยแล้วครับ เห็นในติ๊กต็อกสุเทพ เทือกสุบรรณบอกแก่แล้ว ไม่เอาแล้ว คดีเก่าก็ยังเคลียร์ไม่จบเลยครับ อยู่กับธรรมชาติดีกว่า นั่นหมายความว่า เส้นของคน มวลชนต่างๆ ครับ มันหยุดนิ่งแล้วครับ ก็มีแต่พวกเขานะครับที่ดันทุรัง มันไปต่อไม่ได้แล้วครับ ผมบอกไว้เลยครับ ยิ่งนโยบายเป้าหมายไม่มีด้วย ม็อบก็ยังไม่เกิด คือเขาเรียกว่า ม็อบผีไร้วิญญาณ เขาดึงไปไหนก็จะไป เขาพาไปไหนก็ไปครับ อย่างกองทัพธรรม ซึ่งเป็นลัทธิหนึ่งนะ ตั้งชื่อว่ากองทัพธรรมครับ แต่เป็นลัทธิหนึ่ง ที่ไม่นับถือศาสนาพุทธครับ แม้แต่นายจันทร์เองออกมาพูดก็บอกว่า คำพูดของ โทษที เขาบอกว่าท่านโพธิรักษ์ พ่อโพธิรักษ์ครับ เขาไม่ได้พูดถึงหลักศาสนาเลยครับ เขาไม่ได้บอกว่าองค์พระพุทธเจ้าผู้สำเร็จอย่างนั้นอย่างนี้ เขาไม่ได้พูดถึงนะครับ เขาไปยึดถือนู่นครับ พ่อโพธิรักษ์ของเขานู่นครับ แล้วคุณจะมาอ้างศาสนาพุทธทำหอก ศาสนาพุทธทำหอกอะไรครับ ตอนนี้โหนเอาศาสนามาตั้งครับ เอาเรื่องที่มันเกิดขึ้นนี่ครับ เอามาโหนศาสนาครับ ลากแม้กระทั่งศาสนาอิสลาม บอกว่าอิสลามยังไงเขาไม่สนับสนุนครับ มาเลเซียนี่ครับ อิสลามทั้งประเทศ เกนติ้งอยู่กลางมาเลเซียเลยครับ ถ้าคุณบอกว่าเอาศาสนามาตั้งครับ นั่นเท่ากับว่าคุณโหนศาสนาเขา ศาสนาเขาดีอะ ทุกศาสนาดีหมดครับ แต่พยายามที่จะโหนศาสนาครับ ศาสนาพุทธก็ดีครับ แต่คุณพยายามที่จะเอาศาสนาต่างๆ นี่มายืนไว้ แล้วคุณเอาเรื่องพวกนี้ครับมาเกือกกลัวกับศาสนาครับ ผมถึงบอกว่ามันจบแล้วไง มันไปต่อไม่ได้แล้วไง ทำไมผมต้องย้ำ ทำไมผมต้องพูดครับ พูดเพื่อไม่ให้พวกมึงเนี่ยเหลิงในคำพูดครับ ว่าไม่มีใครตามทัน ไม่มีใครคิดทันหรอก กูนี่มาพูดเนี่ย กูจะล้างสมองพี่น้องประชาชน กูจะบอกว่าคนนั้นคนนี้ไม่ดี มีกูดูกูดีอยู่คนเดียว พวกกูเนี่ยบริสุทธิ์ผุดผ่อง พวกกูนี่ดีอยู่ พวกกูรักชาติ พวกกูรักศาสนา ใครจะมาแตะต้องไม่ได้ แต่ไอ้พวกที่มึงไปขึ้นเวทีนี่ครับ ตบมือปอแปะปอแปะ สองปอสามแปะนี่ครับ อยู่หน้าเวทีแท้ๆ นี่ครับ มันศาสนาไหนครับ ผมถามหน่อยอะ ถามเขาหรือยังว่าเขาศาสนาพุทธไหมครับ เขาอยู่ในกองทัพธรรม อยู่สันติอโศกนี่ครับ อย่ามาแหลครับ เดี๋ยวจะหาว่าตามไม่ทัน เราก็มีข้อมูลเหมือนกัน ว่าคุณทำอะไร คุณจะทำอะไรครับ เช่นเดียวกับสภาวะผู้นำเองครับ นายกรัฐมนตรีนะครับ หลังจากการอภิปรายที่ผ่านมาเนี่ยครับ นายกรัฐมนตรีเข้าประชุม นายกรัฐมนตรีครับ เรียกคณะทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการเรื่องภาษีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับ เขากำลังขยับครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนครับ เราจะเอาอะไรไปคุยกับเขา เราจะเอาอะไรไปต่อรองกับเขา เขาถึงจะสนใจครับ ไม่ใช่ว่ามีเข็มเย็บผ้าอันเดียวครับ จะไปต่อรองกับเขาครับ เขาจะให้ค่าอะไรล่ะครับ ในรูปแบบของนักธุรกิจเนี่ย เขาต้องรอบคอบครับ การต่อรองครับ หมูไปไก่มาเนี่ยฮะ ใครได้ประโยชน์อะไรบ้าง ถ้าคุณหักเราอย่างนี้ คุณจะได้ประโยชน์อะไรจากเรา และเราเป็นคู่ค้าอยู่เนี่ยฮะ ถ้าคุณไม่เลี้ยงเรา ถ้าคุณไม่เห็นใจเราครับ มันก็สู้กันต่อไปไม่ไหวครับ มันจะญาติดีกันไม่ได้แล้ว ก็ประมาณนั้นครับ ในการเจรจาครับ ถ้าเราเสียเปรียบเยอะๆ แม้แต่การไปซื้อของในร้านเองครับ เราไปซื้อของ ถ้าเราเสียเปรียบเยอะๆ เงินอยู่ที่เราอะ เราจะไปเอาทำไมล่ะครับ เราจะไปซื้อทำไมล่ะครับ ร้านอื่นเขาก็มี นี่คือการเจรจาในการซื้อขายครับ ไม่ใช่เอาก้อนกรวดก้อนทรายเนี่ยครับ ไปแลกกับเขา ไปแลกกับทองคำเขาครับ มันไม่ใช่ครับ เรื่องภาษีนี่ ประเทศไทยโดนประเทศเดียวนะครับ ไม่ใช่เลยครับ เรามี power เหมือนจีนไหม เราก็ไม่มี power เหมือนจีนครับ เราต้องค่อยๆ ครับ เห็นไหมฮะ เปรียบเทียบ ทำไมนะ สีจิ้นผิงต้องไปเวียดนาม ทำไมไปมาเลเซีย ไปกัมพูชา ไปหมดเลย แต่ทำไมไม่มาไทยครับ อย่าลืมว่าอาณานิคมของไทยเนี่ยครับ ไม่ได้ขึ้นตรงกับใครนะ คุณรู้ดีขนาดไหนนะครับ เวียดนามก็ใช้สินค้าจีน ลาวก็ใช้ของจีนครับ พม่าก็ใช้ของจีน นี่คืออาณานิคมเขาครับ แต่ประเทศไทยไม่ใช่อาณานิคมของจีนนะครับ ทำไมล่ะครับ จีนต้องผูกสมัครสมานกับเราไว้ครับ เพราะว่าเรานี่ครับ คือฮับที่มาพักสินค้าจีนเพื่อจะส่งไปต่อที่ยุโรปครับ
The dangerous group
เห็นไหมฮะ
that we're dealing with now.
เขาก็มีขั้นตอนครับ เขามีความคิด ไม่ใช่ดีแต่ปากครับ วิพากษ์วิจารณ์คนนั้นคนนี้ครับ ผมถามวิโรจน์ทำอะไรบ้างครับ สิริกัญญาทำอะไรบ้างครับ เคยค้าเคยขายหรือเปล่า เหมือนสามล้อถูกหวยอ่ะ ที่มาเป็นสสนี่ครับ อ้างว่าตัวเองเก่ง อ้างว่าตัวเองดีครับ เก่งทุกเรื่อง ดูถูกเขาครับ ถามอีกทีว่าทำอะไรสำเร็จบ้างครับ อย่างน้อยนายกรัฐมนตรีครับ เป็นผู้ที่นั่งอยู่ในบริษัท ประสบการณ์ต่างๆ ในการบริหารลูกน้องเลยครับ มันต้องมีครับ การที่จะเลี้ยงคน การที่จะพูดคุยด้านธุรกิจ มันต้องมีครับ นายกทักษิณเองเขาก็ต้องถ่ายทอดครับ ถ่ายทอดใคร เขาถ่ายทอดให้ลูกเต้าเขาน่ะ เพื่อจะบริหารงานต่อครับ เห็นนักข่าวมาคุยกันสนุกเลย ถ้านายกแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ผมก็เป็น คุณก็เป็นได้ ไอ้ติ่งข่าวนะครับ ผมถึงบอกว่า โอ้ คิดแค่นี้ก็เป็นได้ ผมถามเนี่ย หลายคนไม่อยากเป็นก็อยากเป็นครับ แต่เป็นไม่ได้ครับ ทำไมต้องเป็นอุ๊งอิ๊งอ่ะ ทำไมต้องเป็นตระกูลชินวัตรล่ะครับ มันไม่ได้ง่ายอย่างพวกมึงคิดหรอกครับ การเป็นนายกรัฐมนตรี เห็นไหมฮะ พิธาอยากเป็นแทบตายครับ บอกสักวันหนึ่งนี่ ผมอยากนั่งเก้าอี้คุณ อยากนั่งเก้าอี้อุ๊งอิ๊งครับ มันไม่มีวาสนาไม่ได้นั่งนะครับ อย่างพิธานี่ต้องรอวันเด็กก่อนครับ มันถึงจะได้นั่งได้ครับ คือคุณคิดว่าคนนั้นเป็นได้ คนนี้เป็นได้ คือมันต้องมี ไม่ว่าจะเป็นบารมีด้วยนะ วาสนาด้วยครับ ถ้านั้นคุณไม่ได้แค่เป็นแค่ บก.ข่าวหรอกครับ คุณได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วครับ แต่คุณอาจจะเป็นได้นะ นายกสมาคมนักข่าวครับ ผมบอกเลยฮะ ตรงนี้ต่างหากนะครับ ที่ผมบอกว่า นะ ม็อบก็สิ้นหวัง ฝ่ายค้านก็อกหักครับ พังไม่เป็นท่าจริงๆ ด้วยครับ เหมือนหมดอาลัยตายอยากครับ แถลงข่าวไม่ดี๊ด๊าเหมือนการที่จะอภิปรายแต่ก่อนเลยครับ บอกว่าอันนั้นก็ตาย จุดตาย อันนี้ก็จุดล้มเหลวของรัฐบาลครับ แต่ปรากฏว่าอภิปรายแล้วครับ กองเชียร์ก็ผิดหวัง ทั้งที่ตัวเองนี่ครับ สร้างความหวังให้เขาครับ เขาบอกแปรปรวนอยู่ตลอดเวลา นายกรัฐมนตรีเองนี่ครับ ก็ไม่มีความตั้งใจที่จะแก้ปัญหาครับ เขาทำให้เห็นอยู่นะครับ แต่ไม่พูดถึงว่าสิ่งที่เขาทำนี่ครับเขาทำอะไรบ้างครับ คุณก็โวหารใช้โวหารมาข่มเขาอยู่ตลอดเวลาครับ แต่ปรากฏว่ารัฐบาลเขาทำงานงกๆครับเขาไม่ให้ความสำคัญด้วยซ้ำไปหลังๆเนี่ย แต่นักวิชาการกองเชียร์ต่างๆออกมาถล่มเขาใหญ่เลยครับ พอเขาไม่ให้ความสำคัญ เขาตั้งหน้าตั้งตาทำงานครับ จะเป็นบ้าตายตอนนี้ฮะต้องบอกจะเป็นบ้าตาย สารพัดกล่าวหาเขา สารพัดที่จะใส่ร้ายเขาครับ ถึงได้บอกว่า สิ้นหวังแล้วครับ ม็อบก็สิ้นหวัง ฝ่ายค้านก็หกหัก อย่างที่ผมพูดจริงๆด้วยครับ มันไม่เกิดมันไม่ดีแน่นอนครับ